กล้าดียังไงมาทำแบบนี้ ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวจะบอกว่าเกี่ยวข้องกับอีหล่าน้อยเฮาก็ต้องว่าเกี่ยวข้องกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะแต่ว่าอีหล่าน้อยเฮาไม่รู้เรื่องด้วย ซึ่งมีผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งนะครับผมเนาะผู้ใช้บัญชีต่อรายหนึ่งตั้งชื่อบัญชีว่าลูกเขยพ่อเอกพ่ออุ๋งอิ๋งว่าซั่นเด้อพี่น้องแล้วก็ลงคลิปของอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะหรือว่าแม้กระทั่งการตัดต่อเพื่อที่จะให้เป็นรูปคู่เป็นภาพคู่ให้ได้พี่น้องมีความพยายามที่จะทำแบบนั้นโดยจุดประสงค์เราไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรถ้าคุณเป็น FC นะครับผมเนาะคุณควรที่จะตั้งชื่อช่องใหม่ไหมว่า FC อุ๋งอิ๋งก็ได้แต่บ่าวอีสานเบิ่งแล้วพี่น้องเนื้อหาในการทำคลิปมันสื่อนะครับผมเนาะไปเรื่องชู้สาวไม่ใช่เรื่องแฟนคลับ FC ที่ต้องว่าตัวอีหล่าน้อยบ่ฮู้เรื่องอิหยังนำเลยน้องไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยแต่คุณทำแบบนี้มันเป็นการสร้างความเสียหายให้กับตัวน้องไหมให้กับตัวอีหล่าบ่ให้กับตัวศิลปินบ่เมื่อมีการนำมาเผยแพร่บนสื่อออนไลน์บนโลกออนไลน์แบบนี้อันนี้บ่าวอีสานบ่ฮู้ดอกว่าคุณจะคิดกับน้องแบบไหนคุณจะเป็น FC น้องแบบไหนคุณมีสิทธิ์ที่จะหลงรักน้องได้แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้บ่มีสิทธิ์ที่จะมาสร้างความเสียหายแบบนี้ผมเชื่อว่าพ่อๆแม่ๆ FC อีหล่าน้อยไม่ยอมแน่นอนในกรณีนี้ที่มีคนแอบอ้างถือว่าเป็นการแอบอ้างเลยนะครับผมเนาะทำแบบนี้ทำโปรไฟล์แบบนี้ตั้งชื่อช่องแบบนี้มีความพยายามที่จะแอบอ้างในเชิงชู้สาวสร้างความเสียหายให้ต่อศิลปินให้ต่อตัวน้องหรือไม่บ่าวอีสานบ่ฮู้ดอกว่าคุณจะเป็น FC ของอีหล่าน้อยอีหลีบ่หรือคุณอาจจะชื่นชอบในตัวน้องจริงๆก็ได้อันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของคุณแต่คุณไม่มีสิทธิ์นำมาเผยแพร่แบบนี้และเป็นการตัดต่อด้วยซึ่งบอกว่ามันเป็นการชี้เจตนาในการทำคลิปขึ้นมาในการตัดต่อขึ้นมาเพื่อ สร้างความเสียหายให้กับตัวศิลปินเอง ให้กับตัวน้องเอง อันนี้คุณควรพิจารณาถ้าคุณชื่นชอบในตัวของน้องจริงๆ คุณควรพิจารณาในจุดนี้ด้วย หลายๆคลิปบ่าวอีสานข้อยเบิ่งแล้วพี่น้อง แทบจะรับบ่ได้เลยเนาะครับผมเนาะ สำหรับคลิปที่เฮ็ดลงมา ซึ่งเจตนาของคลิปแน่นอนล่ะพี่น้อง บ่าวอีสานเห็นถึงเจตนาของคลิปแน่นอนนะครับผมเนาะ สื่อไปในเรื่องของความรักความใคร่ เหมือนกับเป็นเจ้าของในตัวน้อง ใส่คำ ใส่ตัวโพสต์นะครับผมเนาะ คำที่โพสต์ มันสื่อไปถึงเรื่องชู้สาวเลย อันนี้คือเจตนาของคุณที่ทำคลิปออกมาแบบนี้ พ่อๆแม่ FC ยอมได้ไหมเรื่องนี้ ทนได้บ่พี่น้องเรื่องนี้เนาะครับผมเนาะ แล้วถ้าเข้าไปดูโปรไฟล์จริงๆ ก็ยังเป็นเด็กอยู่ อาจจะเด็กน้อยอายุ 10 กว่าปีนี่แหละพี่น้อง คุณอาจจะบอกว่าคุณรู้เท่าไม่ถึงการณ์ หรือคุณมีเจตนาอย่างอื่น อันนั้นเฮาบ่ทราบ แต่คุณทำแบบนี้มันไม่เหมาะสม มันไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง ขอร้อง หยุดพฤติกรรมแบบนี้ ขอร้อง หยุดเฮ็ดคลิปแบบนี้ออกมา ขอร้อง หยุดโพสต์แบบนี้ ในความคิดของบ่าวอีสานพี่น้องตอนนี้บอกกันเลยว่า อยากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะครับผมเนาะ ทำเคสนี้เป็นเคสตัวอย่าง เฮ็ดซะเนาะครับผมเนาะ บ่ว่าจั่งซั้นมันก็จะมีแบบนี้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าไม่มีเคสตัวอย่างสักเคส กรณีแบบนี้จะไม่หายไป จะมีเกิดขึ้นมาเรื่อยๆอย่างแน่นอน อย่ามองว่าเป็นแค่เด็ก เด็กโพสต์เล่น เด็กเอามาเล่น เด็กโพสต์แบบรู้เท่าไม่ถึงการณ์ อย่ามองว่าอย่างนั้นนะครับผมเนาะ เพราะว่ามันสร้างความเสียหาย สร้างความเข้าใจผิดในสื่อโลกโซเชียล มันสร้างความเสียหายและสร้างความเข้าใจผิดออกไปได้เป็นวงกว้าง คนที่เขาบ่ได้เสพข่าวอีหลี บ่ได้รู้จักตัวตนน้องอีหลี ถ้าเขามาเห็นคลิปแบบนี้ เขาจะคิดว่าน้องเป็นคนแบบไหน เขาจะคิดกับน้องแบบไหน ถ้าเขามาเห็นคลิปแบบนี้ เห็นช่องที่ใช้สื่อแบบนี้ในการนำเสนอคลิปของน้อง และพยายามที่จะตัดต่อให้มันไปในเชิงชู้สาวแบบนี้ มันสมควรไหม มันควรที่จะเป็นกรณีตัวอย่างได้แล้วไหม อันนี้สำหรับความรู้สึกของบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ บ่อยากให้ผู้ใดเฮ็ดตามพี่น้อง ไม่อยากให้ใครทำตาม ซึ่งช่องนี้น่าจะมีมานานแล้ว แล้วก็หลายคนเข้าไปทักท้วง หลายคนเข้าไปตำหนิ จนได้ปิดการแสดงความคิดเห็น จนบ่ได้เปิดแสดงความคิดเห็นพี่น้อง น่าจะมีการเข้าไปเตือนหลายครั้งเนาะครับผมเนาะ แต่ก็ยังบ่ฟัง ก็ยังเฮ็ดแบบนี้อยู่ โดยมีเจตนาที่จะทำแบบนั้นอยู่ ที่จะนำเสนอคลิปแบบนั้นอยู่ พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดพี่น้อง สมควรบ่เนาะครับผมเนาะ ที่เฮ็ดแบบนี้ สมควรที่จะเฮ็ดเป็นกรณีตัวอย่างบ่ ถึงโปรไฟล์เนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานเข้าเบิ่งก็น่าจะเป็นเด็กพี่น้อง แต่เนาะครับผมเนาะ เมื่อมีการเตือนไปแล้ว น่าจะเตือนหลายครั้งด้วย จนได้ปิดการแสดงความคิดเห็น แต่ยังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้แหมพี่น้อง พี่น้องว่าสมควรที่จะดำเนินการทางกฎหมายไหม ผมอยากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะครับผมเนาะ อย่ามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ เพราะแค่เรื่องเล็กๆนี่ล่ะเนาะครับผมเนาะ ถ้าคนไม่รู้จัก ไม่ได้ติดตามจริงๆ บ่ได้สัมผัสอีหลี บ่ได้รู้จักอีหล่าน้อยเฮาอีหลี บ่ได้ติดตามอีหล่าน้อยเฮาอีหลี ถ้าเขามาเห็นโพสต์แบบนี้ มาเห็นช่องแบบนี้ เขาจะมองแบบไหน เขาจะรู้สึกแบบไหน อันนี้ก็ฝากเนาะครับผมเนาะ ฝากไว้คือกัน พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใด คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ พี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ เนาะครับผมเนาะ แสดงความคิดเห็นกันมา แต่ว่าก็ขอให้ใช้คำแบบสุภาพพี่น้อง คำแบบสุภาพกันแหน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวช่องบ่าวอีสานมันจะถูกปิดกั้นอีกเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็เป็นอีกหนึ่งเสียงพี่น้อง ที่บอกได้เลยว่า กรณีแบบนี้ไม่สมควรเกิดขึ้น ไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าฮักแพงอีหล่าน้อยอีหลี อย่าเฮ็ดแบบนี้ ถ้าชื่นชอบในโตอีหล่าอีหลี อย่าทำแบบนี้ ก็ฝากพี่น้องเป็นหูเป็นตาซอยกันเนาะครับผมเนาะ ซึ่งถ้าถามตัวบ่าวอีสานเห็นช่องนี้นานยัง เห็นแต่โดนแล้วเนาะครับผมเนาะ แล้วก็เคยเข้าไปคอมเมนต์เตือนพี่น้อง แต่ไม่หยุดพฤติกรรม และกะบ่าวอีสานก็บ่เห็นช่องนี้อีกเลย เพิ่งผุดขึ้นมาวันสองวันนี้นี่ล่ะพี่น้องที่มีผุดขึ้นมาแล้วกะพี่น้อง FC แจ้งกันเข้ามา ก็เลยขอออกมาเตือนอีกครั้งนะครับผมเนาะ อย่าทำแบบนี้ ครับพี่น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเนาะ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม